เทคนิคออกกำลังกายให้หน้าของคุณเนี่ยเด็กขึ้น 2 เท่า ทำไมถึงพูดแบบนี้ เพราะสามารถช่วยให้คุณหน้าเด็กขึ้น 2 เท่าได้จริงๆ ถ้าคุณฟังไลฟ์นี้จนจบ หมอเฟิร์นเชื่อว่าแบบนี้ หลายคนเคยตั้งคำถามว่าฉันออกกำลังกายสม่ำเสมอทุกสัปดาห์เลยหมอเฟิร์น แต่ทำไมรู้สึกว่า ยังเฉยๆ หมอเฟิร์นบอกว่าออกกำลังกายแล้วจะช่วยเรื่องหน้าเด็ก ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง อันนี้จริงร่างกายแข็งแรง แต่ทำไมหน้ายังดูโทรมยังไม่ fresh หน้ายังไม่เด็ก ทั้งที่เพื่อนบางคนน่ะ ออกกำลังกายน้อยกว่าฉันอีก แต่ทำไมฉันยังดูแก่กว่าเขา วันนี้หมอเฟิร์นจะมาให้เทคนิคง่ายๆ คุณเอาไปทำตามได้เลยทันที เป็นเทคนิคที่หมอเฟิร์นใช้ออกกำลังกายกับตัวเอง ซึ่งเหมาะมากๆกับใคร เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเพียงวันหนึ่งอ่ะ 5-10 นาทีก็พอแล้ว ไม่ได้ให้คุณไปออกกำลังกายแบบหนักหน่วงเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ แบบนี้แค่คิดก็เหนื่อยละ พอรู้ว่าตื่นมาต้องออกกำลังกาย1ชั่วโมงเงี้ย โอ้โห ฟันธงเลยว่าคุณจะทำแบบเนี้ยเป็นนิสัยได้ยากมากๆ ดังนั้นถ้าคุณไม่มีเวลาเป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานประจำ หรือทำงานเยอะ อยากออกกำลังกายเพื่อช่วยเรื่องหน้าเด็กได้จริงๆนะ ออกแค่ 5-10 15 นาทีก็พอแล้ว ช่วยได้เหมือนกัน รับรอง ซึ่งขอบอกก่อนว่า ต้องทำแบบสม่ำเสมอนะ ไม่ใช่ว่าสัปดาห์หนึ่งออก1ครั้งอย่างเงี้ย แล้วมันจะหน้าเด็กได้ยังไง สม่ำเสมอในที่นี้ถ้าทำทุกวันได้จะคุ้มค่าเห็นผลไวมาก แต่ถ้าทำวันเว้นวันก็โอเคดีกว่าไม่ทำ โอเคเนาะ ใครเข้ามาใหม่ฝากแชร์ไลฟ์นี้ได้เลย แล้วถ้าภาพเสียงชัดเจนพิมพ์ชัดเจนมา เดี๋ยวหมอเฟิร์นเข้าเรื่องละ เล่าให้ฟังแบบสนุกสนุกแล้วกันว่าทำไมถึงให้ความสำคัญเรื่องออกกำลังกายขนาดเนี้ย จริงๆทุกคนรู้นะ เรียนมาตั้งแต่เด็กละ สุขศึกษาเอ่ย เรียนอะไรชีวะ เขาก็บอกว่าเรียนพละเนาะ เขาก็ต้องบอกว่าให้คุณออกกำลังกายสิ ถ้าคุณอยากแข็งแรง ถ้าคุณอยากอายุยืนให้คุณออกกำลังกาย แต่มีสักกี่คนที่ทำได้ แม้กระทั่งคนที่เรียนหมอเรียนพยาบาล ยังออกกำลังกายสม่ำเสมอยากเลย แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่ง หมอเฟิร์นเชื่อว่าคนที่ฟังหมอเฟิร์นมา ระยะหนึ่งหรือที่ติดตามอ่ะ คุณเป็นคนรักสุขภาพแล้วอยากมีหน้าเด็ก คุณย่อมออกกำลังกายอยู่แล้ว ใครที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอไหนพิมพ์1มา แต่ใครที่บอกว่าออกบ้างไม่ออกบ้าง พิมพ์0มา จะได้รู้ว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยออกกำลังกายสัปดาห์หนึ่งกี่ครั้ง ถ้าออกทุกวันพิมพ์1ออกบ้างไม่ออกบ้างพิมพ์0มา วันนี้ มาดึกนิดนึงแต่ก็พูดแป๊บเดียวไงขอเล่าให้ฟังแบบสนุกสนุกแบบนี้ คุณรู้ไหมว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้ เลือดของเราร่างกายของเรากระตุ้นให้เส้นเลือดเนี่ยสูบฉีดได้ดีขึ้น และที่สำคัญร่างกายในของร่างกายเราเนี่ยเต็มไปด้วยหลอดเลือดเต็มไปหมดเลยนะเส้นเลือดในร่างกายเยอะมากๆซึ่งใครก็ตามที่ชอบทานพวกข้าวแป้งน้ำตาลน้ำหวานเยอะๆหรืออาหารของมันของทอด ที่มีไขมันสูงๆเนี่ยบอกเลยว่าในเส้นเลือดของเราเนี่ยจะมีไขมันที่เกาะอยู่ตามเส้นเลือดเยอะมากๆหรือใครที่ชอบทานน้ำหวาน ในเลือดเราเนี่ยก็จะมีทำให้เลือดเราหนืดแล้วระบบไหลเวียนของเลือดเราก็จะไม่ดี ดังนั้นนี่แหละคือคีย์ของการมีหน้าเด็กตรงไหนคุณลองสังเกตใบหน้าของคุณตรงบริเวณแก้มเนี่ยเส้นเลือดฝอยเล็กๆๆๆๆเยอะมากๆดังนั้นถ้าคุณทานของมันของทอดค่ะ ดื่มน้ำหวานเยอะๆดื่มทานอะไรที่มีน้ำตาลเยอะๆเนี่ยมันตายตัวอยู่แล้วที่จะไปทำให้หลอดเลือดของคุณตีบลงและระบบไหลเวียนเลือดไม่ดี ดังนั้นการที่เลือดจะหมุนเวียนไปเลี้ยงบริเวณผิวหนัง ภายนอกย่อมไม่ดีเท่ากับคนที่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วการออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยช่วยตรงไหนช่วยตรงที่ว่า จะไปทำให้ไขมันที่เกาะอยู่ตามหลอดเลือดของคุณเนี่ยสลายไปได้ง่ายขึ้นกว่าการไม่ออกดังนั้นการออกกำลังกายจึงเป็นหัวใจที่สำคัญมากๆต่อการมีหน้าเด็ก แล้วการออกกำลังกายแบบไหนล่ะที่หมอเฟิร์นมาไลฟ์วันนี้ก็คืออยากจะบอกคุณว่า ออกกำลังกาย แบบนี้ถึงจะช่วยทำให้หน้าเด็กขึ้นได้2เท่าหลายคนรู้ว่าออกกำลังกายแล้วแบบไหนก็คือแบบ cardio ใครเข้าใจพิมพ์ cardio ไหมการออกกำลังกายแบบ cardio ต่างกับออกกำลังกายทั่วไปยังไงการออกกำลังกายแบบ cardio ก็คือการที่พูดง่ายๆก็คือการไป ออกกำลังกายยังไงก็ได้ให้อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ย มันเต้นได้มากขึ้นแต่ไม่ได้ให้ไปเต้น 100% นะประมาณ 60-70% ก็พอแล้วซึ่ง พอเราออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยไม่เพียงแต่จะช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของคุณดีขึ้นแข็งแรงขึ้นยังไปทำให้ กล้ามเนื้อหัวใจของคุณแข็งแรงขึ้นลดโอกาสความเสี่ยงที่คุณจะเป็นโรคหัวใจได้ในอนาคตอีกต่างหาก และ สิ่งที่หมอเฟิร์นทำประจำเลยนะก็คือเครื่องใช้เครื่องมือที่ทำให้เราสนุกและออกกำลังกายง่ายที่สุดก็คือการกระโดดแทมโพลีนถ้าใครรู้จักก็จะนึกภาพออกเนาะว่าแทมโพลีนเป็นยังไงแต่ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวหมอเฟิร์นขึ้นรูปให้ดู เจ้าเครื่องนี้ สนุกมากๆเป็นเหมือนเรากระโดดกระโดดตลอดซึ่งหมอเฟิร์นกระโดดเพียงวันละ 5-10 นาที ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio แล้วและที่สำคัญ ต้องบอกก่อนว่า บางคนนะ อายุเพิ่มขึ้นเข้าใจเลยคอลลาเจนสร้างน้อยลงแต่ไม่ใช่ไม่สร้างนะ และยังไม่ออกกำลังกาย ไม่มีอะไรไปกระตุ้นให้ร่างกายแข็งแรงไม่มีอะไรไปกระตุ้นให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นไม่มีอะไรไปกระตุ้นให้ระบบน้ำเหลืองเนี่ยกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นดังนั้นการออกกำลังกายแบบ cardio จึงตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากอายุยืนยาวแข็งแรงแล้วก็หน้าเด็กลง แล้วต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ย พอเราเคลียร์ระบบไหลเวียนเลือดให้มัน flow ไหลเวียนได้ดีไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลอยู่ในนั้นระบบไหลเวียนเลือดดีมากๆเนี่ยเวลาคุณทานวิตามินเอยอาหารเสริมเอย หรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาทานอาหารดีๆให้คุณค่าทางโภชนาการเนี่ยโอ้โหมันจะวิ่งเข้าไปใน ร่างกายแล้วก็ส่งออกมาทางผิวพรรณได้อย่างง่ายมากๆดังนั้นการออกกำลังกายมันเลยเป็นคีย์ไง เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าการออกกำลังกายอ่ะไม่ใช่ทำให้คุณหน้าเด็กอย่างเดียวนะแต่การออกกำลังกายยังทำให้คุณเนี่ยลดอัตราการเสียชีวิตได้ด้วยถึง 14% และทำให้คุณอายุยืนยาวได้อีก 3 ปีเต็มๆ โดยกันเขาพบว่าในงานวิจัยนะเขาบอกว่าถ้าคุณแค่ออกกำลังกายเพียงว่าวันละ 15 นาทีโดยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจให้อยู่ในระดับ 60-70% คือไม่ใช่ถึง 100 ให้พอมันเต้นมากกว่าปกติคุณก็จะอายุยืนขึ้น 3 ปีละ แล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตถึง 14 ปี ซึ่ง ข้อนี้หมอเฟิร์นซื้อนะถ้าคุณอยากอยู่กับลูกหลานนานๆแล้วคุณไม่อยากเสียชีวิตเร็ว แล้วที่สำคัญของแถมคือการมีหน้าเด็กด้วยแล้วมีอีกหนึ่งงานวิจัยเหมือนกันใครก็ตามที่ออกกำลังกายมากกว่า 15 นาทีต่อวัน นั่นก็หมายถึงว่าคุณสามารถยืดอายุ ให้ยืนยาวขึ้นถึง 4% และถ้าคุณสามารถออกได้อีกประมาณ 30 นาทีต่อวันจะช่วยให้อายุยืนอีกเพิ่มขึ้นอีกเป็น 8% และถ้าใครที่ออก 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาทีทุกๆวันเนี่ย จะมีผลช่วยยืดอายุขึ้นมากถึง 16% เชียวนะอันนี้จากงานวิจัยเนาะเขาก็อ้างอิงเป็นเลขเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าอย่างใครบอกว่าหมอเฟิร์นออกแทมโพลีนในการออกกำลังกายแบบ cardio แล้วถ้าไม่มีแทมโพลีนทำอะไรได้บ้างนี่ไงตามภาพนี้เลยที่คุณสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านว่าจะออกกำลังกายแบบ cardio ยังไงดีอย่างอันนี้ ก็คือการ วิดพื้นกระโดดแล้วก็วิดพื้นอย่างนี้แต่ถ้าคุณกระดูกไม่ค่อย ถ้าคนอายุเยอะ 50-60 อาจจะไม่ค่อยถนัดกับการทำแบบนี้เนาะอย่างพวก กระโดดเชือกคุณก็อาจจะไม่ถนัดคุณก็อาจจะแค่ การแกว่งแขนที่หมอเฟิร์นจะแนะนำเนาะเหมือนเดินเร็วอ่ะแล้วก็แกว่งแขนไปด้วย <laughs> มันจะพูดยากเลยขนาดนั้นเดินเร็วและแกว่งแขนไปด้วยวิ่งสลับเดินอย่างนี้ก็ได้หรือว่าใครจะปั่นจักรยานหรือว่าว่ายน้ำก็ได้สำหรับผู้สูงอายุเนาะแต่ถ้าใครที่ประมาณ 30-40 คุณก็สามารถทำท่าพวกนี้ได้หมดเลยทำสควอตเหมือนหมอเฟิร์นก็ได้หรือว่าคุณจะเดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ยก็ถือเป็นการ cardio เหมือนกันนะแต่ถ้าใครอยาก advance ก็วิ่งขึ้นบันไดก็เป็น cardio ได้เหมือนกัน ทุกอย่างทำได้หมด ให้จำง่ายๆการออกกำลังกายแบบ cardio ก็คือการที่ไปกระตุ้นให้หัวใจคุณเนี่ย สูบฉีดได้มากขึ้นพูดง่ายๆคือเหมือนเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจมากขึ้นนั่นเองแค่นี้คุณก็จะทั้งหน้าเด็กแล้วก็ แข็งแรง ทุกอย่างเลยซึ่งสิ่งที่หมอเฟิร์นเล่าวันนี้ก็คืออยู่ในหนังสืออีบุ๊กอยู่เฉยๆหน้าเด็กสร้างงานถ้าใครที่อยากรู้เคล็ดลับข้ออื่นเพิ่มอีกก็สามารถ ซื้อไปอ่านได้เป็นอีบุ๊กเนาะ ก็ส่งให้คุณทางอีเมลใครที่อยากได้ก็ตอนนี้ปกติราคาเต็ม 1,290 บาทถ้าคุณอยากซื้อไปอ่านซื้อไปเก็บอะไรได้หมดเลยเพราะว่าอันเนี้ยเป็น 21 เคล็ดลับที่หมอเฟิร์นเขียน และทำมาแล้วทุกข้อแล้วมันข้อหนึ่งในข้อนั้นก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio เพื่อทำให้คุณเนี่ยหน้าเด็กซึ่งจริงมีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะมากๆถ้าใครมาจากไลฟ์นี้ ราคาพิเศษ990 บาทจากปกติ 1,290 บาทเนาะก็สามารถ CF หนังสือ อีบุ๊กได้เลยหรือว่าพิมพ์ว่า CF หนังสือก็ได้เดี๋ยวทีมงานส่งรายละเอียดไปให้เนาะ ซึ่งง่ายมากๆ <laughs> ขอบคุณคนที่มาฟังในไลฟ์วันนี้เนาะแล้วก็คนที่มาฟังย้อนหลังก็เชื่อว่าถ้าข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์กับคุณสามารถแชร์เก็บไว้ให้ตัวเองฟังย้อนหลังก็ได้หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆของคุณรู้ก็ได้ว่าเอ๊ะที่หมอเฟิร์นบอกว่าออกกำลังกายแล้วหน้าเด็กเนี่ยคือการออกกำลังกายแบบไหนเหรอก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio นั่นเองก็เชียร์ให้คุณออกเนาะเพราะว่าไหนๆเราก็จะต้องออกกำลังกายอยู่แล้วอะ เราจะแบบบางคนบ่นว่าเดินเดินทุกวันเลยเดิน1ชั่วโมง2ชั่วโมงแต่ทำไมยังเหมือนเดิมทำไมหน้าไม่เห็นเด็กขึ้นเลยไม่เห็นใครก็บอกว่าออกกำลังกายแล้วจะทำให้แข็งแรงจะทำให้สุขภาพดีผิวพรรณเปล่งปลั่งหน้าเด็กแต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณออกกำลังกายแต่คุณไปกินอาหารอ้วนๆคุณไปกินน้ำหวานทำให้หลอดเลือดอุดตันไปด้วยไขมันหลอดเลือดตีบอีก แล้วเลือดที่มันจะส่งไปตามเส้นเลือดฝอยบริเวณใบหน้าบริเวณอวัยวะส่วนปลายเนี่ย มันย่อม ยากอะ ไม่อยากพูดคำว่ายากเลยมันย่อมเป็นไปไม่ค่อยได้ที่จะทำให้คุณเนี่ย ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลขนาดนั้นในการออกกำลังกายดังนั้นถ้าคุณอยากมีหน้าเด็ก มากขึ้นโดยการใช้เทคนิคออกกำลังกายให้เลือกแบบ cardio มีแบบไหนบ้างดูได้เลย มีตั้ง8แบบที่ทำได้ง่ายๆที่บ้านหรือใครที่ขี้เกียจอยากออกแบบง่ายๆเหมือนหมอเฟิร์นก็ cardio แบบนี้ กระโดดแทมโพลีนสนุกสนุกเปิดเพลงฟังสนุกสนุกแล้วก็กระโดด 5-10 นาที แบบนี้ก็ช่วยได้แล้ว key ของมันจำไว้อย่างนี้ถ้าจำอะไรไม่ได้เลย คือการออกกำลังกายแบบ cardio ให้สม่ำเสมอ วันเว้นวันก็ได้หรือทุกวันก็ยิ่งดี เพราะถ้ามันไม่สม่ำเสมอ คุณทำทำหยุดหยุดเนี้ยนิสัยที่จะติดตัวก็ไม่ได้ละหนึ่ง แล้วสิ่งที่จะไม่ได้ตามมาอีกก็คือ มันจะเป็นการง่ายมากๆที่คุณจะไม่ทำต่อเนื่อง คุณจะทำได้ไม่เป็นนิสัยแล้ว คุณจะล้มเลิกไปแล้วไปทำอย่างอื่น เพราะการเล่นโซเชียล การฟังเพลงดูหนัง มันง่ายต่อกันกว่าการออกกำลังกายอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณตัดสินใจแล้วที่จะออกกำลังกาย ตัดสินใจแล้วที่จะหน้าเด็ก เลือก การมีสุขภาพดีไม่ใช่เรื่องฟลุก การมีหน้าเด็กก็ไม่ใช่เรื่องฟลุก มันคือการเลือกของคุณในทุกๆ choice อย่างตื่นมา คุณก็เลือกแล้วว่าคุณจะตื่นมาออกกำลังกาย หรือคุณจะนอนต่อ อย่างจะ กินข้าว คุณก็เลือกแล้วว่าคุณจะกินสลัด กิน ของอาหารคลีน หรือคุณจะกินฟาสต์ฟู้ด อย่างไปซื้อน้ำคุณก็เลือกแล้วว่าคุณจะกินกาแฟดำหรือจะกินกาแฟใส่นมใส่ครีมเทียม 3 in 1 มีคำถามคุณมานาบอกว่า ปั่นจักรยานได้ไหมคะ ได้ค่ะ ปั่นจักรยานก็ cardio เหมือนกันปั่นได้ ก็คือ key มันก็คือ ออกกำลังกายยังไงก็ได้ให้ไปกระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น ประมาณ ปกติ rate อัตราการเต้นของหัวใจเราถ้าไม่ออกกำลังกายเราจะรู้สึกได้ว่ามันไม่เหนื่อยไม่อะไร แต่พอเราออกแบบ cardio คือการทำต่อเนื่องกันเนาะ คุณจะรู้สึกว่ามันเต้นแรงขึ้น ให้ประมาณแรงขึ้นกว่าปกติมันอยู่ประมาณ 60-70% เนาะใครอยากคำนวณสูตรก็เดี๋ยวบอกสูตรง่ายๆ ให้เอา 200 ลบกับอายุของคุณ แล้วคุณลองจับเวลาใน 1 นาที สมมุติหมอเฟิร์นอายุ 30 200 ลบ 30 ก็คือ 170 หมอเฟิร์นต้องให้ใน 1 นาทีเนี่ยหัวใจเต้นประมาณ 170 ของช่วงอายุ แล้วคุณก็จับ 1 นาทีว่าอัตราการเต้นหัวใจของคุณเนี่ยประมาณ 60-70% หรือยังเงี้ย ถ้าคุณอายุ 50 ก็ 200 ลบ 50 ออกกำลังกายแล้วก็จับดูว่าใน 1 นาทีหัวใจคุณเนี่ย เต้น 150 ครั้งหรือเปล่าอันนี้เป็นสูตรที่อยู่ในหนังสือเหมือนกันอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ถ้าใครอยาก อ่านแบบละเอียดก็อ่านจากเล่มนี้ก็ได้ แต่ว่าที่หมอเฟิร์นบอกไปก็อยู่ในเล่มนี้นั่นแหละ เป็นหนึ่งเทคนิคการออกกำลังกายแบบชะลอวัยแล้วก็ทำให้หน้าเด็กเนาะ ใครมีคำถามลองถามมาอีกเดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปกัน ไปไหนใช่ไหมไปนอน โอเคเนาะถ้าใครขี้เกียจก็กระโดดแทมโพลีนเลยถ้าใครที่แบบ40 30อยู่ก็กระโดดเชือกก็ได้แต่ถ้าใครที่อายุ50 60แล้วว่ายน้ำก็ได้ปั่นจักรยานก็ได้เดินแล้วเดินสลับวิ่งก็ได้เดินแกว่งแกว่งแขวนอยู่กับที่อย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่ามันก็เหนื่อยขึ้นแล้วหรือบ้านใครมีบันไดบ้านใคร1ชั้น2ชั้น3ชั้นก็ เดินขึ้นบันไดเร็วๆหน่อยอันนี้ก็ cardio แล้วนะ อันนี้ก็คือข้อได้เปรียบของคนที่มีบ้าน3ชั้น4ชั้นเนาะก็คือแค่คุณเดินขึ้นบันไดโดย หรือจะวิ่งขึ้นบันไดอย่างเงี้ยก็ cardio ละ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรละ ลืมบอกว่าหมอเฟิร์นกำลังจะเปิดคอร์สสิ้นเดือนนี้คือเป็นคอร์สแฮกสมองให้หน้าเด็ก <laughs> บอกเลยว่าเป็นคอร์สที่ แฮกทุกอย่างแฮกจิตแฮกสมองแฮกสมองในที่นี้ก็คือเรามักไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีนิสัยแย่ๆอะไร เพราะมันเป็นคำว่านิสัยไง ถ้าเรารู้ตัวว่ามันเป็นนิสัยแย่เราก็อาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่เพราะมันเป็นนิสัยคนส่วนใหญ่ ไม่รู้ตัวว่ากำลังทำนิสัยนี้อยู่ดังนั้น หมอเฟิร์นเลยค้นพบว่า key หลักที่จะทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองง่ายขึ้นคือการเปลี่ยนที่นิสัยหรือที่เขาเรียกว่าสันดานอะเปลี่ยนลงลึกระดับนั้นเลยคุณถึงจะเปลี่ยนตัวเองได้ ซึ่งวิธีทั้งหมดจะอยู่ในคอร์สแฮกสมองให้หน้าเด็กจะรวบรวมทั้งหมดอะ สอนเต็มๆ3วัน ให้คุณ คนที่เรียนจบไปอย่างน้อยคุณต้องสามารถ เปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ดีให้เป็นดีได้ คุณสามารถออกกำลังกายให้เป็นนิสัยได้คุณสามารถกินอาหารที่ ให้คุณค่าให้ประโยชน์ให้เป็นนิสัยได้คุณสามารถ ทำยังไงก็ได้สิ่งที่คุณต้องการอ่ะคุณสามารถหลอกสมองให้มันทำตามนั้นได้คุณจะไม่โดนสมองหลอกพูดง่ายๆคอร์สเนี่ยซึ่งจะสอนประมาณท้ายสิ้นเดือนนี้เนาะใครที่สนใจก็ยังลงทะเบียนได้อยู่วันนี้ก็ ยังให้ราคาพิเศษเหมือนวันแรกแล้วกันแต่วันนี้วันสุดท้ายนะที่จะได้ราคานี้ที่เปิดไปก็คือ 2,999 บาทจากราคาเต็ม 9,999 บาทถ้าคุณสนใจพิมพ์ CF คอร์สแฮกสมองได้เลยแล้วก็ครั้งถัดไปก็อาจจะราคาขึ้นเป็น 3,333 เนาะวันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับราคา 2,999 บาทใครสนใจก็ CF คอร์สแฮกสมองได้เลย ซึ่ง วันนี้ก็ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะขอบคุณที่มาฟังไลฟ์ตอนนี้แล้วก็ย้อนหลังเนาะ